ในแต่ละปีการศึกษาของโรงเรียนกอบกาญจน์ศึกษามูลนิธิของเรานะครับจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรณรงค์บุหรี่และยาเสพติดทุกประเภท ด้วยความตระหนักว่านักเรียนที่โรงเรียนดูแลส่วนหนึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นอยู่ในวัยอยากลองอยากรู้เพราะนั้นเรื่องของการรณรงค์ในกิจกรรมต่างๆก็จะต้องดำเนินการโดยต่อเนื่องอย่างตัวอย่างวันนี้กิจกรรมกีฬาสีลูกๆแต่ละหน่วยสีก็จะได้ออกแบบด้วยวิธีการที่หลากหลายเพื่อที่จะให้เกิดความตระหนักในตัวเองแล้วก็ขยายวงไปสู่ชุมชนพื้นที่ใกล้เคียงที่เราเดินขบวนพาเหรดไปในวันนี้นะครับซึ่งคิดว่ากิจกรรมนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้นักเรียนได้เกิดความตระหนักรู้ถึงพิษภัยแล้วก็การปฏิบัติตัวปฏิบัติตนในการที่จะทำให้ตัวเองปลอดภัยทุกฝ่ายจะต้องตระหนักแล้วก็ร่วมกันขจัดภัยนี้ให้เยาวชนเด็กในวัยเรียนนะครับรอดพ้นจากภัยของยาเสพติดทุกประเภทนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทางทีมงานสสสคาดหวังว่าในโอกาสต่อไปสสสจะได้เข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนกอบกาญจน์ศึกษามูลนิธินะครับก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ